กระแส Luxury Product กับ cafe นะครับผมแรงไม่หยุดรอบนี้นะครับเป็นการเปิด cafe แห่งใหม่ของแบรนด์นาฬิกาหรู AP นะครับที่ประเทศสิงคโปร์รายละเอียดจะเป็นยังไง ขอให้คุณต้นช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงครับ
CrazyDial Short News ครับจริงๆแล้ว AP มีการเปิด House นะครับเรียกว่า AP House เนี่ยหลายที่แล้ว
ฮะ
ที่สิงคโปร์เป็นแห่งที่ 20 ของโลก ก็ตามหลังจากมิลานมาจากที่อื่นมา
นิวยอร์ก
แต่ที่ไทยมีก่อนนะ
ครับ
ที่ไทยมีมาตั้งแต่ปีประมาณ 2020 แล้วครับคุณมาแต่ว่าอันเนี้ยเป็นที่แรกที่
อืม
AP เปิดเป็น House ด้วยและเป็น cafe ด้วย อยู่ในโรงแรม 6 ดาวครับ
ครับผม
ที่ชื่อว่า
Raffles
<laughs> ชื่อว่าโรงแรมอะไรนะครับ
โรงแรม Raffles ครับผมเป็นโรงแรมหรู
เป็น
6 ดาวที่สิงคโปร์มีชื่อมากนะครับโรงแรมนี้
ใช่ ใช่ ก็ตัวนี้เป็น cafe ที่น่าสนใจ ผมก็อยากไปเที่ยวเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าเราแบบมันจะย้อนแย้ง
อืม
แต่มันก็จะดีด้วย ความหมายคือทุกวันนี้เวลาเราจะไป
ฮะ
AP House นะครับ เราต้องทำ reservation เข้าไปก่อน
ถูกต้อง
แต่ cafe เนี่ยมันจะเป็นยังไง เรา walk in ได้เลยไหม
อืม
อยากรู้เหมือนกันครับ เดี๋ยวต้องไปหาคำตอบ
ติดตามกันต่อนะครับสำหรับข่าวนี้